สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการ Siam FreeStyle นะครับ
ค่ะรายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
ครับพบกับผมพี่นนท์ครับ
ค่ะแล้วก็น้องนอนิวนะคะ วันนี้ค่ะนิวกับพี่นนท์เนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลวิทยาเขตจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีการจัดงานรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานขึ้นค่ะ
อ้าวน้องนิวเรามาดูงานรักเหลืองจันทร์เหรอพี่นึกว่าหนูอะพาพี่มาสมัครเรียนที่นี่ซะอีก
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่นนท์ไปสมัครเรียนแล้วหนูเป็นพิธีกรคนเดียวนะคะอ๋อไม่ใช่นะคะคือจะพามาที่งานรักเหลืองจันทร์แต่ว่านักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่ารักเหลืองจันทร์เนี่ยเหลืองจันทร์มันคืออะไร
เอาไม่ใช่ อืม คืออะไร
ใช่เป็นดอกไม้หรือเปล่ายังไงเราต้องติดตามชมในรายการ
อืม
Siam FreeStyle ในวันนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่นิวกับพี่นนท์เนี่ยที่เป็นคนให้ความรู้วันนี้เรามีนะคะท่านด็อกเตอร์
ใช่แล้ว
ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของเหลืองจันทร์ดอกไม้กล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ะ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาโรจน์ประเสริฐศิริวัฒน์นะครับผมซึ่งจะเป็น วิทยากรนำชมเรือนกล้วยไม้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าที่เป็นที่ไหนนะฮะเป็นเนอร์เซอรี่เหรอฮะ
เนอร์เซอรี่ค่ะ
เป็นเนอร์เซอรี่ของเหลืองจันทร์นะคะคำที่หนูได้โปรยไว้ตั้งแต่ตอนเปิดรายการว่าเหลืองจันทร์เนี่ยบางคนยังไม่ทราบว่าหมายความว่ายังไงคำว่ารักเหลืองจันทร์มาจากไหนเดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนถามดรด้วยค่ะ
เออ ค่ะ ก็เหลืองจันทบูรเนี่ยเป็นชื่อของกล้วยไม้พื้นเมืองประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ค่ะ
คำว่ารักนี่มาจากรักษา ค่ะก็คือ
อ๋อ
รักษา
ช่วยกันรักษาเหลืองจันทบูร
ค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับตอนแรกเรานึกว่ามาจากคำว่าอนุรักษ์ใช่ไหมฮะหรือไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่อนุรักษ์เป็นรักษา
ค่ะ ไม่ ไม่เป็นรักษาค่ะค่ะ
รักษานะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างเช่นที่เรือนเพาะชำกล้วยไม้แห่งนี้นะคะท่านดร.ก็ได้บอกว่า ใครที่สนใจนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยที่อยากที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าเจ้าเหลืองจันทร์เนี่ยเขาโตยังไงออกมาเป็นดอกสวยงามแค่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาเที่ยวที่เรือนเพาะชำแห่งนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังนะคะเป็นต้นเล็กๆนี่คือ
เป็นเหลืองตัวเล็ก
ดร.คะนี่คือเป็นเหลืองจันทร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เหลืองจันทร์ทั้งหม้ดส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็
โอ ค่ะ ค่ะ
จะมีกล้วยไม้พันธุ์อื่นด้วย
ค่ะยังไงเดี๋ยวเราตามท่านดร.ไปชมกล้วยไม้ต้นเล็กๆในเนอร์เซอรี่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อ๋อนี่ก็จะเป็นต้นเล็กๆนี่ฮะกล้วยไม้เล็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ แล้วอย่างเหลืองจันทร์นี่อย่างที่พี่นนท์จะถามท่านด็อกเตอร์ว่า
ใช่คือปัจจุบันนี้ทราบว่าเหลืองจันทร์เนี่ยจะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบว่ามันมาที่ยังไงเหลืองจันทร์ครับเราไปพบกันที่ไหนหรือว่าประวัติความมันเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วเหลืองจันทบูรเนี่ยคือไม้พื้นเมืองของจันทบุรีแต่ก่อนยังไม่ดังนะคะ
อื ม
ฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าคนไม่ค่อยทราบกันแล้วพอตอนหลังพอเราจัดงานขึ้นมานะคะประชาชนส่วนใหญ่ก็เริ่มจะรู้จัก
อืม ค่ะ
นะคะแล้วยิ่งมาได้โครงการอนุรักษ์
ค่ะ อืม
พันธุกรรม นะคะด้วยก็คือการขยายเพิ่มจำนวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จัดงาน
ค่ะ
นี่คือเป็นการกระตุ้น
ค่ะ
จิตสำนึก ของประชาชนในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดความ
อืม อื ม
รู้สึกรัก กล้วยไม้หวงแหนกล้วยไม้ท้องถิ่นของตัวเอง
หวงแหน อืม ค่ะ
อันนี้คือจุดประสงค์ของการจัดงาน
อืมค่ะโอ้คุณผู้ชมคะอย่างกล้วยไม้เหลืองจันทร์นะคะอย่างที่ท่านดรได้บอกไว้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่นี่เพาะเลี้ยงโดยการเป็นเนื้อเยื่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเนื้อเยื่อนะคุณผู้ชมใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาผสมผสานกับธรรมชาติทำให้เกิดเป็นกล้วยไม้สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามชมได้ค่ะคุณผู้ชมคะเดินชมก่อนเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับและภายในนี้ครับก็เป็นเรือนเพาะเลี้ยงกล้วยไม้หรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะฮะ ต้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ค่ะก็มาจากเนื้อเยื่อทั้งหมด
คือ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะเมื่อกี้ก็เราได้เห็นต้นเล็กๆกันมาแล้วมาเห็นต้นเขาเรียกว่า ตัวเต็มวัยนะคะมีดอกสวยงามจริงๆค่ะเหลืองจันทร์นะคะเหมาะแล้วที่เป็นเหลืองจันทร์เพราะว่าดอกเป็นสีเหลืองอร่ามมากเลยนะคะอันนี้ก็อยากให้ท่านหัวหน้าพูดสักนิดนึงว่าอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเหลืองจันทร์เหลืองปลอดใช่ไหมคะ
เหลืองปลอดหรือ
อืม
คนหรือเหลืองจันทบูรณ์
ค่ะ
คนท้องถิ่นจะเรียกเหลืองจันทบูรณ์แต่ถ้าเป็นมีแต้มข้างในเนี่ย
อืม
ฮะ
แบบต้นเนี้ยเขาจะเรียกเหลืองขมิ้น
อืมค่ะ อ๋อ
เหลืองนกขมิ้น
คือลักษณะการเรียกเนี่ยจะต้องดูว่าดอกเนี่ยเขาออกมาเป็นสีเหลืองเหลืองหมดเลยหรือเปล่าหรือว่ามีเหลืองมีแต้มใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อ่า ใช่ใช่ถ้ามีแต้มเนี่ยคนท้องถิ่นเขาจะเรียกเหลืองขมิ้น
เหลืองขมิ้น
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเหลืองปลอดอืม
ใช่
ค่ะ
หรือเหลืองจันทบูรณ์เลย
ยัง
ค่ะ
ครับผมท่านอาจารย์ครับระยะเวลาการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกว่าจะได้ถึงต้นขนาดเนี้ยนานไหมฮะ
ก็นานอยู่ฮะถ้าเรานับจากการงอกของเมล็ดเลยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
จะใช้เวลา5 ปี
โอ้โฮ 5 ปีนะคะ
อืม
นะแต่มันจะยืดตอนปีที่3ตอนปีที่3เนี่ย
ค่ะ
อืม
จะยืดแต่ตอนปี
ครับผม
2ถึง1ถึง3ปีแรกมันจะแกน โต
อืม
อืม
ช้าโตช้า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าดอกนอกจากจะมีความสวยงามแล้วเนี่ยยังเป็นกล้วยไม้ที่ทรงคุณค่าเพราะว่ากว่าจะระยะเวลากว่าจะเป็นเมล็ดนะคะกว่าจะไปเป็นต้น
ใช่
เต็มอย่างงี้เนี่ยมีออกดอกสวยงามเนี่ยใช้เวลาตั้ง5ปีนะคะเป็นอย่างน้อยคุณผู้ชม
ออกดอกมา นี่แหละคุณค่าของการรอคอย
ใช่ค่ะสวยงามจริงๆค่ะถ้าเกิดใครนะคะนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยอยากที่จะแวะเวียนมาใกล้ชิดกับธรรมชาติมาดูการขั้นตอนการเพาะเลี้ยงตั้งแต่เนื้อเยื่อเป็นต้นเล็กนะคะจนมาเป็นต้นโตเต็มวัยเนี่ยก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ได้ค่ะ
ก็คือเปิด
อืม
ก็คือเราเปิดกว้างให้คนเข้ามาศึกษาตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ขบวนการขั้นที่ 1จนถึงขั้นสุดท้ายเลย
อืม อืมค่ะ
นะเราเปิดอบรมด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
อ๋อ
เปิดให้ดูงานด้วย
โอ้ย
ดูงานด้วยใช่ไหมคะ
ดูงานค่ะ
อืมท่านอาจารย์ครับอย่างนี้ถ้าหากว่า
ส่วนใหญ่นักเรียนนักศึกษาจะมา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านต้องการที่จะมาอย่างเงี้ยครับเดินทางมายังไงเบอร์ติดต่อมีไหมครับผมอย่างนี้
มาได้เลย อ๋อมีค่ะ
ค่ะก็อย่างเดี๋ยวให้ท่านดรเนี่ยลองบอกว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเปิดวันไหนบ้างเบอร์โทรติดต่ออะไรบ้างเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมทาง
ก็เวลาราชการนะคะ
ค่ะ
อืม
เวลาราชการค่ะ
ราชการจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง4โมงครึ่ง
จันทร์ถึงศุกร์ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คือในพื้นที่นี้ค่ะ
ยกเว้นว่าจะขอมาเป็นกรณีพิเศษ
บางทีเป็นคณะ
อืม
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยเราอาจจะจัด
สัมมนามา
วันให้
ค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตจันทบุรีค่ะ หาไม่ยากเลยเข้ามาก็สามารถติดต่อทางป้อมด้านหน้าแล้วบอกว่ามาดูเรือนเพาะเนื้อเยื่อเหลืองจันทร์ก็จะมาถึงที่นี่ได้ชมกล้วยไม้สวยๆแล้วก็เทคโนโลยีการปลูกต้นไม้ที่ดีๆนะคะที่นี่แน่นอนที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับความสวยงามของกล้วยไม้เหลืองจันทร์น้องนิวเป็นไง
สวยงามมากนะคะเหมาะสมแล้วค่ะที่เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อืม ใช่ น้องนิวพี่จะบอกอะไรให้กระซิบบอกนิดนึงนะว่าต้นเนี้ยอาจารย์ให้พี่
อ๋อนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูได้ต้นตรงนู้น <laughs> ไม่ใช่
อืมใช่ไหมฮะ วิแรงมาก ครับผมยังไงแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
น้องนิวต่อไปเราจะไปไหนกันดีเนี่ย
ค่ะต่อไปนะคะบรรยากาศของธรรมชาติอย่างนี้เราต่อเนื่องกันที่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินั่นก็คือที่น้ำตกกระทิงค่ะร้อนๆแบบนี้ไปที่น้ำตกสุดยอดเลยค่ะติดตามชมได้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวกับพี่นนท์อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวที่น้ำตกกระทิงกันต่อ
หยุดก่อนจะน้องนิวถ้าเรามาถึงที่นี่แล้วอ่ะเราจะไปเที่ยวยังไงถ้าเราไม่ถามประชาสัมพันธ์ข้างในเดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีไหม
ค่ะพี่นนท์ไปเลยไปเลย
ไปจ้ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้าโอ้โ
สวัสดีครับคุณหัวหน้าครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิวมาอยู่กับท่านหัวหน้านะคะพรชัยวนสรุตค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะเมื่อกี้นะคะท่านหัวหน้านิวได้มีโอกาสเข้าไปที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เอกสารมาแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยก็อยากให้หัวหน้านะคะแนะนำเกี่ยวกับว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเดินทางมามีสถานที่อะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมกันมากที่สุดเลย
ครับสำหรับอุทยานแห่งชาติ <coughs> เขาคิชกูฏนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็ที่น่าสนใจก็มีหลายจุดนะครับ แต่สำหรับที่ตัวสำนักงานของอุทยานก็คือ ที่สถานที่นี้นะครับก็คือน้ำตกกระทิงนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่เรียกว่า ก็ติดชั้นอันดับความสวยของจังหวัดหรือของประเทศเลยนะครับ
ค่ะก็คือส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกกระทิงใช่ไหมคะและอย่างเช่น
ครับใช่ครับ
ปกติแล้วเวลาเราไปน้ำตกเนี่ยก็จะทราบว่ามันจะมีหลายๆชั้นอย่างน้ำตกกระทิงเองมีกี่ชั้นนะคะท่านหัวหน้า
สำหรับน้ำตกกระทิงของที่นี่นะครับมีทั้งหมด13ชั้นนะครับ
ค่ะ โอ้13ชั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับผมแล้วก็ชั้นที่สวยที่สุด
ค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นชอบขึ้นไปถ่ายภาพเนี่ยก็คือชั้นที่8ที่9ก็ขึ้นไปจะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากหน้าผาสูงชัน
อืม อืมค่ะ
แล้วก็มีความสวยงามมาก
ไกลครับจากตรงจุดนี้ไปที่ชั้นที่สวยที่สุดไกลไหมฮะ
อืม
ถ้าจาก จุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เดินขึ้นไปอีกประมาณสัก100 เมตรก็จะถึงน้ำตกชั้นที่
อ๋อ
อืม
3แล้วล่ะครับ
โอ้
แล้วก็เดินไปอีก ก็นิดหน่อยประมาณสักไม่ถึงกิโลก็จะถึงน้ำตกชั้นที่ 8
ไม่ไกลไม่ไกลเลยค่ะคุณผู้ชมคะอีกทั้ง
ไกลเอง
ก็
บรรยากาศที่นี่อ่ะท่านหัวหน้ารู้สึกว่ามาแล้วเย็นสบายมากเลยค่ะ
ครับ
เป็นธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดมาที่นี่ได้สัมผัสกับธรรมชาติแน่นอนแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะได้เห็นน้ำตกจริงๆเดี๋ยวให้ท่านหัวหน้าเนี่ยเป็นคนพาเราไปค่ะยังไงไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ผม
นี่ค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะนิวพี่นนท์นะคะแล้วท่านหัวหน้าเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณชั้นที่3ของน้ำตกกระทิงมองไปทางด้านหลังนะคะบรรยากาศน้ำตกแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาลงเล่นน้ำกันน่าสนุกมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะบริเวณตรงนี้เนี่ยมีอากาศเย็นแล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะมากกว่าตอนแรกที่เราไปคุยกันตอนนั้นนะคะแล้วเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกบรรยากาศของป่าต้นไม้แล้วก็สายธารโดยตรงค่ะ
อืม
เมื่อกี้พี่นนท์พูดถึงว่ามีปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง
น้องนิวปลาที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นปลาพลวงหินเดี๋ยวยังไงนะต้องถามท่านหัวหน้าว่าปลาพลวงหินเนี่ยเป็นปลาเฉพาะน้ำตกนี้หรือว่าเป็นปลายังไงแล้วมันสามารถจับไปกินได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
ก็สำหรับปลาพวงชนิดนี้นะครับ ก็ เท่าที่เคยสำรวจมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นปลาที่พบได้ทั่วๆไปตาม
ค่ะ
ฮะ
อุทยานหรือแหล่ง
อืม
อืม
ในป่าทั่วๆไป
ค่ะ
สำหรับเรื่องการจะจับมากินหรืออะไรเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะกินได้แต่ว่าเราก็ไม่แนะนำเพราะมันก็
อืม
อืม
ถือว่าเป็นสัตว์ป่านะครับ
อืม
อ๋อค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศของน้ำตกกระทิงที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนะคะสวยงามควรที่จะมาเที่ยวแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงอยากให้ท่านหัวหน้าเนี่ยฝากไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาว่าถ้าเกิดเดินทางมาหรือว่ามาเนี่ยมาได้ทุกวันไหมปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะท่านหัวหน้า
เป็นไง
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ก็เปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการเลยนะครับ ตั้งแต่ 8:30 ถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ท่านใดที่สนใจที่จะติดต่อที่พัก ถ้าสมมติว่าอยากจะมานอนบ้านพัก หรือว่า ลานกางเต็นท์ของอุทยานเนี่ยเราก็มี บริการไว้รองรับก็ติดต่อได้โดยตรงที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ทางเว็บของกรม แล้วก็โดยเฉพาะช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของงานประเพณีของอุทยานก็คือ มีงานนมัสการรอยพระพุทธบาท ที่เขาคิชฌกูฏเนี่ยครับ ก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว แล้วก็ชื่นชมธรรมชาติที่นี่ได้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวกับพี่นนท์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านหัวหน้าพรชัยมากที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับยินดีครับ
ครับผมในช่วงต่อไปนะครับผมน้องนิวเราจะไปไหนกันดีเอ่ย
ช่วงต่อไปเป็นช่วงของการรับประทานอาหารแสนอร่อยกับทุกๆครั้งที่เราพบกันนะคะยังไงติดตามชมได้ว่าร้านวันนี้ที่เราจะพาไปเป็นร้านแบบไหนอร่อยแค่ไหนติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่2ของรายการนะครับผมท่านหัวหน้าครับไม่ทราบว่าท่านหัวหน้าพาเรามาทานอาหารที่ร้านไหนครับผม
อืม ค่ะ
อ๋อปกติถ้าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ต้อง อย่างแรกเลยเราก็ต้องนึกถึงของกินใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าค่ะ
สำหรับของกินที่นี่เราก็อุทยานเราก็มีร้านสวัสดิการของอุทยานไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวเอาไว้
ค่ะ อืม อืม
ร้านของเราก็ มีเมนูหลากหลายนะครับทำได้ทุกอย่างแม่ครัวของเรา
อืม
ครับ
แต่ว่า แต่ก็ถ้ามีอาหารที่เป็นยอดฮิตแล้วก็ส่วนใหญ่ปกติที่นักท่องเที่ยวจะไปตามธรรมชาติก็คือพวก
ค่ะ
อาหาร ที่เห็นตรงนี้แหละครับก็คือ
โอ
ครับผม้
ลาบส้มตำน้ำตก
มาครับผม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาที่ไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยนึกอยู่อย่างเดียวเวลารับประทานอาหารคือส้มตำน้ำตกไก่ย่างเนี่ยขาดไม่ได้เลยเวลาไปเที่ยวน้ำตก
อืมถูกต้องครับ
อืมนะคะตรงนี้อยากให้หัวหน้าแนะนำไปทีละอย่างค่ะว่ามันมีอะไรบ้างเริ่มจากจานนี้เลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็คงจะเป็นทั่วๆไปนะครับก็เป็นลาบหมู
ค่ะ ลาบหมูนะคะ
ลาบหมูนะครับ อันนี้ก็ส้มตำปูปลาร้ามั้งครับ
อันนี้ ว้าวสุดยอดค่ะ
เวลา
<laughs> แล้วก็มีอะไรอ่ะ
แต่ของโปรดน้องเลยใช่ไหม
อันนี้ยำรวมมิตรอืม
ยำวุ้น ยำวุ้นเส้น ยำรวมเม็ดอันนี้ยำวุ้นเส้น
ค่ะ
อันนี้ก็ไก่ย่างนะครับอันนี้ก็ส้มตำอีกประเภทหนึ่งตำไทย
อืมเด็ดเลย อืมค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียว
ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมของขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีค่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะคะที่นี่เด็ดมากเลยถ้าหัวหน้า
อืม
confirm เองว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอร่อยนอกจากนั้นลาบหมูส้มตำก็อร่อยเหมือนกันเดี๋ยวยังไงนะคะคุณผู้ชมถึงช่วงที่นะคะพวก
ครับ
ใช่
เรา <laughs> รอคอยค่ะก็คือช่วงที่ว่าชิมอาหารขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่
ครับ
จานแรกที่ท่านหัวหน้าแนะนำเลยก็คือลาบหมูนะคะ นี่ ค่ะ
อืม นะครับ
ต้องบอกว่าเราจะไม่ใช้คำว่าอร่อยแต่เราจะใช้คำว่าแซ่บจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม
เอาละครับเดี๋ยวพี่จะลองชิมจานนี้เลยเป็นส้มตำไทย
เอาน่ารับประทานเหมือนกันนะคะ
ตำนัวตำนัวหนู
ค่ะยอดเลยพี่
อืมอร่อยมาก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอาหารนะคะที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏน้ำตกกระทิงเนี่ยมีบริการนักท่องเที่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกที่สวยงามบรรยากาศที่ร่มรื่นอาหารอร่อยๆก็อยู่ที่นี่ค่ะยังไงวันนี้นะคะรายการ Siam FreeStyle เนี่ยหมดเวลาลงแล้วค่ะโดยสามารถติดตามชมรายการ Siam FreeStyle ได้นะคะทุกวันศุกร์เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวพี่โนนแล้วก็ท่านหัวหน้าพรชัยต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ